เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้นะครับอยู่กับผมโก๋เจี๊ยบเช่นเคยนะครับผมนะ และวันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ ผมจะมาหาเงินกับ blackjack นะมาถอนเงินกันนะครับนะกับ ATM ส่วนตัวนะครับ ผมไม่ใช่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมใช้ว่าส่วนรวมเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาเล่นกับผมเนี่ย ATM อันนี้ก็จะเป็นของพวกเรานะครับนะ สังเกตครับคลิปเมื่อวานนะผมเล่นไปกำไรที่ผมบอกจะเอาไปซื้อพิซซ่ากินนะผมได้ถอนที่เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเหลือประมาณ 6,000 เหมือนเดิมนะเมื่อวานเล่นไว้ 7,500 นะผมถอนออกมานะ มี 6,800 นะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเช้าแล้ววันใหม่เหมือนกันนะผมจะมาหาค่าข้าวเที่ยงกันนะวันนี้กินอะไรดีครับเพื่อนๆ วันนี้หาอีก500เหมือนเดิมนะ500ไปซื้ออะไรดีวันนี้ ไปกินชาบูดีครับชาบู500มาไง มาถอนเงินฟรีอ่ะ เงินฟรีอ่ะแล้วกินของที่แบบอยากกินอ่ะ500ไม่ต้องเสียดายเงินนะเงินเราไม่ได้จากเว็บพนันนะเหมือนเรามาถอนเงินนะครับโอเคไม้แรกไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ จัดกันไปเลยครับ100 บาทนะเพื่อนๆ <coughs> กดแบบชิวๆไม่คิดอะไรเลยนะ โอเคครับผมเจ้าเปิดสวยครับเปิดให้เรา19นะ สวยมาก <coughs> เปิดสวยมากเปิดสวยมาก โอ้ย ใช้เสียงเยอะไปหน่อยนะครับเล่นพากย์ให้เพื่อนๆดูนะ แต่จริงๆหลายคนคงเบื่อนะผมทำแต่คลิปเดิมๆแต่ว่าคือที่ผมทำเนี่ยผมก็อยากให้ ใครที่ไม่ได้เห็นคลิปเก่าๆเนี่ยหรือว่าคนหน้าใหม่ที่เพิ่งมาเห็นเนี่ยมาลองดูกันนะว่าผมสามารถทำเงินกับ blackjack เป็นเงินฟรีได้นะ โอเคครับผมไม้แรกเข้าไปแล้วกำไร100ไม้ที่2มากันต่อเลยนะสำหรับใครที่เพิ่งรับชมคลิปเนี่ยหรือเพิ่งมาเห็นคลิปเนี่ยลองไปดูในช่องได้ครับคลิปเก่าๆ blackjack วิธีการเล่นของผมสอนไว้หมดแล้วนะผมมีสูตรไม้ตายของผมนะ ผมใช้คำว่าสูตรเงินฟรียังได้เลยนะ ถามว่าสูตรเงินฟรีนี่เล่นยังไงทำยังไงนะครับทักมาพูดคุยได้ครับเพื่อนๆไม่ก็ไปหาดูคลิปเก่าๆนะสอนไว้หมดแล้วนะ ผมสอนไม่กักทุกอย่างเลยนะผมสอนแบบแทบจะปอกเปลือกทุกอย่างนะ เพราะฉะนั้นลองไปหาดูกันนะครับเพื่อนๆ โอเคเรา13แต้มนะเจ้าถือ10นะเราไม่ขออยู่แล้วนะ โอเคเจ้าเปิด18นะครับโอเคไม่เป็นไรครับ ไม้ที่2เราเสียนะ เราไปต่อไม้ที่3ครับเท่ากับเรากำไรเราเท่าไหร่ครับเพื่อนๆไม้ที่3กำไรเรา300เลยครับ ไม้ที่3กำไรเราต้อง300นะ เล่น5ไม้แล้วก็รวยแล้วนะ ถามว่าทำไมพี่มีตั้ง 6,000 กว่าทำไมพี่ไม่เล่นแบบเยอะๆล่ะครับหลักไม้ละ500มันไม่ได้นะเพื่อนๆมันมีโอกาสเสียนะแต่นี่สูตรที่ผมเล่นเนี่ยมันคือเงินฟรีครับผมใช้คำว่าเงินฟรีนะ เงินฟรีได้น้อยแต่ได้แน่ๆเพื่อนๆได้น้อยแต่ได้แน่ๆคุณเข้าใจไหม คือผมไม่อยากไปวัดดวงนะเล่นแบบ500โอเค500ถ้ามันเข้าไม้เดียวก็ได้500จบ เล่น 1,000 ถ้าเข้าก็ได้ 1,000 จบแต่ถ้ามันเสียล่ะครับใครรับผิดชอบ แต่ของผมมันไม่มีเสียนี่ถูกไหม โอเค18ชนนะโอเคเราจะนึกซะว่าเราไม่ได้เล่นนะเราก็จะลงซ้ำเหมือนเดิมนะ เรานึกว่าเราเหมือนเดิมนะ โอเคจ้าเปิดมาให้เรา12แต้มนะครับเราพอนะ12เราไม่ขอแล้วนะ สำหรับใครที่งงว่านะทำไม12พี่ไม่ขอปะเราไปหาดูครับผมบอกไว้แล้วนะทำไมผมถึงไม่ขอนะ12แต้ม
You're listening to DJ PP.
เร็วๆหน่อย เร็วหน่อยครับพี่โอเคจ้าเปิดมาคิง จ้าเปิดมา20โอ้โดนอีกนะครับโอเคไม่เป็นไรนะ ไม้ที่3เราเสียไปแล้วนะครับเราไปต่อไม้ที่4นะ โอ้ย ไม้ที่4เราจะทบกันที่700นะครับเพื่อนๆ โอเค13นะก็พอเหมือนเดิมนะแต้มน้อยนะแต่ไม่กลัวนะอย่าไปหวั่นนะแต้มน้อยนะ ไม้นี้ถ้าไม้นี้เข้าเราต้องกำไร400บาทนะครับ นี่แต่ไอ้เจ้าคนนี้มันเปิดหน้ามันตายมากเลยบอกทุกคนดูดิเนี่ยอีมวยเนี่ยหน้ามันแข็งปักมัน จ้องมันจะฆ่าใครเลยอ่ะเฮ้ยแล้วเปิดอย่างช้าเลยเปิดได้แล้ว เปิดมาเป็น13เหมือนกันนะเปิดอีกดิเป็น10แตกไป9 22โอเคแตกเหมือนกันนะโอ้ยเป็นไงครับเรามากำไรเรา400แล้วนะเราเอามา 6,800 นะ ขออีกไม้หนึ่งครับเราจะได้ไปกันจากโต๊ะนี้กันนะเราจะได้ถอนเงินกันสักทีนะ โอเคลงไปเลยครับ100นะ9นะ10มาดิโอเคครับ19นะแต้มเราสวยมาก19ถึง9แต่เจ้าไม่ได้19เหมือนเราหรอก เจ้าเปิดมาเป็น8นะครับ17โอ้เจ้าเรียบร้อยเลยครับ โอเคครับ500ครับวันนี้นะผมโอ้เอาเงินไปกินชาบูมื้อเที่ยงได้แล้วนะวันนี้นะโอเคครับเล่นชิวๆก็500นะ <laughs> สำหรับใครที่สนใจเพื่อนๆนะทักมาได้ใต้คลิปครับอยากเล่นแบบผมหรืออยากได้เทคนิคแบบผมนะทักมาได้เลยมาพูดคุยกันนะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละ1คลิกกันหน่อยนะเพื่อนๆนะใครที่ยังไม่ได้กดนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับนะ และสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเอ่ยเกมอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันครับทุกคน